มวยโยนแทงเขาดีๆไปเตะให้เขาเกี่ยวปัดไปเตะเกี่ยวอย่าไป
โอ้รู้อยู่แล้วพอไปเตะเขาเกี่ยวไปเตะแล้วเราเตะเราไม่ได้มีอาวุธหนักแรงที่ไปเตะอะไรเขาเลย
เขาเกี่ยว บอกให้โยนแทงซ้ายโยนแทง โยนแทงเข้าไปโยนแทงเห็นป่ะโยนแทงเขาจะตายแล้วเขาโดนโยนเดินแทงเดินแทงเข้าไปโยนเข้าไปเขาก็ตายแล้ว เพราะจับเราตีเขาไม่ได้บอก
โอ้โหเขารอแค่ประคองเขาแล้วรอแค่แบบ
เจ้า ไปเตะเขาก็เกี่ยวลำก็ล่อประคองก็เป็นลมตายโอ้ง
เรารู้อยู่แล้วเราไปชักทำไรว่ามวย
เราบอกให้โยนแทงไม่ใช่ให้ไปเตะเดินโยนโยนไปเด็กเขาจะตายเขาเป็นอุบัติเหตุ
โอเคครับถือว่าดีแล้วครับ เราต่อยโง่เอง
เราไม่มีอาวุธทำเขา นะอาวุธทำเขาไม่ได้เขาก็รอตายเหมือนกัน
หมดแล้ว
เป็นไงพี่เชษฐ์วันนี้มวยเราไปพลาดตรงไหนพี่
ต่อยเราแพ้ที่เราครับดูแล้วมวยเราไม่ได้ ออกอาวุธเราก็ไม่รู้จะพูดว่าไงก็ นักมวยทำได้แค่นี้มันก็
ไอ้นั่นมันหมดแรงไอ้สาม
ฮะก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้แล้วแต่เขาก็ไม่ได้ มีอะไรฮะแต่เราทำไม่ได้นะแต่จังหวะเราไม่รู้จักหรือวิธีการออกอาวุธที่มันต้องสปีดเข่า
เราทำไม่ได้ ครับ
จังหวะแทงป้ายแทงหรืออะไรพอรู้แล้วเขาเกี่ยวรอเกี่ยวรอลูกเราล้มอย่างเดียวจริงแล้วมวย
ครับ
เรา
อืม
เวลาต่อยเราแก้ปัญหาบนเวทีได้
อืม ก็ต้องไปปรับใหม่
บวกกับอาวุธ ไม่ปรับก็ต้องเลิกมวยฮะต่อย
นะแหลมสิงห์ เสียดายไหม ต่อยกับพี่เขาเบียดมากเลยนะ ไม่ใช่พี่รุ่นน้องเขาด้วย แหลมสิงห์อายุเท่าไหร่ปีน่ะ
26ครับ
26โตเขา2 ปีด้วย เออ ถ้าอยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้างน้องชาย
ก็ขอโทษด้วยครับที่ทำผิดหวังครับ
เต็มที่แล้ว วันนี้อาวุธอะไรเขาจุกจิกบ้างหรือว่าไม่มีเลยหรือยังไง
มี
หรือเราทำไม่ได้เอง
ครับทำอะไร
อ่ะสู้ๆนะน้องนะ ไม่เป็นไรเอาใหม่
อารมณ์ที่เราพูดแล้ว